อืม
เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินใช้หนี้ปู่
อืม คือจังไรวะจื้ออืมก็ไปรับจ้างแล้วรถอืมรับจ้างเรียนจะเก่าคือเพราะนั้นแล้วมันจะกลับพาน
ครับ
รถยืมเพื่อกันได้อย่าว่ารอดได้ยืมหมู่บ้าน
ครับปู่
เกือบตายรู้เรื่อง
ครับ
แต่กับมือคือแค่คือซอยก็ยืมเริ่ม
ครับ
เพราะเราท่องไว้ในใจนะลูกนะ
ครับปู่
อืม นะรถยืมก็ได้รอดไปเนาะ
ครับ
เอาอยู่ดีมือแห้งก้อยอืมความเก็บยังไงความไข่ยาชุมือบ่พอจะรับมันโดน อันนี้อ่อนนิชาคำนกคุ้มขอกราบคารวะขอสะสมข้างบุญมันได้บ่ได้ลูกกับชาชาอีพอฮักอีพอฮักปานแต่งแข้งปานด้วยตาอีพอฮักฮักไม่คู่ฮักจนคือนมมาให้ไม่คู่กินจนเป็นเด็กเขาบูดระเงือบไม่คู่น่ะเป็นเด็กเขาบูดระเงือบ
ครับปู่ <chuckles>
ลูกก็คือ นมก็คือมาให้ไม่คู่แก้เบาหวานแก้ทุกอย่างแต่ว่าแก้โรคอ้วนได้คือ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่คู่ว่าตายง่าย
ครับ
อืม ว่าตายง่ายเก่าคือปุระอืม ให้นางออนิชาคำนกคุ้มมือโชคมือราบมือโชคมือหมาน เออไม่คู่ว่าไม่คู่กับชื่อพอว่านมหมดแล้วอืมออนิชา
<chuckles>
กองละเกิดคือเหมือนบ่ อืมบ่เหมือนพอว่าท่านเก้าคือบอกโอ้ เอาเก้าคือกับเก้าคืออืมเอาคือไม่ไม่คู่เลยเด้ออืมเอาแค่นี้ละ
สาธุสาธุครับ
ช่างให้เราเด้อไม่คู่จะว่าพอบ่ทัน
<chuckles>
อืม มวนบ่เยี่ยม
ม่วนอยู่ครับ
เออลูกร้านได้ฟังเสียงปูตาอืมคลายเครียดเนาะลูกเนาะ
ครับ
ปูตาใช้หาปูตาน่ารักปูตาผู้รูปหล่อขั้นเลขถือเยี่ยมว่านี่เยี่ยม
ครับ
แค่คือรอหลายเยี่ยม
รอครับ
มืออื่นน่ะคือไปหาเล่นสาวเรื่องมืออื่น
ปู่สิไปเล่นทางใดครับ
นครพนม ที่นี้เคยเจอกันเมื่อก่อนพูดดิ
<chuckles>
อืมถ้าเบิ่งได้ยืม
ครับ
พ่อสิไปจีบสาวอืมแต่ว่ายืมบ่ถึงพ่อดอกอืม
<chuckles>
สิไปจีบผู้สาวเก่ามายืม
ครับปู่
แต่ว่าเบิ่งแล้วโอ้ยยืมคือเหี่ยวเถอะนะผู้สาวเก่าเฒ่าคัก เฒ่าคักยืมเฒ่าคัก
ครับ
ไปว่ามันว่าสิเป็นคู่เป็นแฟนไปทำข้าวกัน
ครับ เอฟ ซี ว่าได้ฟังเสียงปู่แล้วมีพลังทำงานสู้ต่อซั่นปู่
เขาก็เรียกว่า อย่าชู้กำลัง
ครับปู่
เข้าใจงั้น
ครับ
ปูตาขวัญใจประชาชน ขวัญใจลูกหลาน ผู้คิดดีทำดีเนาะ ผู้หัก อืมผู้ชัดชาปูตา
ครับ
อืม ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ถามว่าปูตาไป ปูชื่อผาขาวไปเพิ่นไม่แน่ของเพิ่น
ครับปู่
เออ ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญทุกอย่างเนาะ
ครับ
ไปยังกับมือละอืมเพิ่นมือเราเว้ากันก็บอกคือใครคิดก็ได้อืมลูกหลานผู้บ่ฮู้ก็เฮ็ดตามเท่านั้นจบข่าวเนาะโอเค
ครับปู่ ครับโอเคครับ
ตาปกตาปก
ครับ ครับ
จอย
ครับ
ชื่อแล้วกินมานำบ่จอย
บ่ได้ซื้อหยังจักแนวปู่ทั้งกิน
เงินบ่มือบ่จอย
<laughs> เงินก็บ่มีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอกเบิ่งกันเด้อพอถึงมือเงินเบิ่งยืมเบิ่งกันอืมโอ้มือคู่ยืมไปเด้ออยู่ในนี่ล่ะว่า ไปจ้อยไปซื้อ อืมค่าน้ำมันน้ำมันเขาเด้อเห็นว่าก็ได้อืม รู้สึกไปเนาะ
ไปต่อเงินล้านนะปู่
เบิ่งกันยืมเบิ่งไม่คู่โอ้มือเงินหลายจนอืม
ครับ
เบิ่งก็ได้ยืมอืมให้จ้อยเปิดตัวขึ้นสักหน่อยหรือโตนขาดยืม
ครับ
มาจากเมืองรอยเกินอืมเบิ่งก็เด้อไปเด้อเนาะมือคู่ว่าโอ้ยาวไปง่ายยาวไปง่าย
<laughs>
ว่ามันมือมองได้ก็เกี่ยวมองหันได้ยืมอืม
ในหมูอ้วนนี่ว่ามีติปู่เนี่ย
บ่ว่าหมูอย่าไปเกะของเขาอืม
<laughs>
มันบ่ทันเต็มอยู่อืมถามมันเต็มคุณลูกร้านก็อยู่ถึงเลย โอ๊ยตายคนอื่นแล้วก็มันถึงเต็มอยู่บ่ ใบนี้บ่แม่นใบนี้ไม่ใช่ ใบนี้แม่นแหม นี่ก้อยนี่
ครับ
อืมนี่ก้อยนี่อืมอืมไป เอาไปต่อขึ้นเด้อ มือนี้มือนี้ไปต่อขึ้น
ให้
สาธุสาธุ
ให้มื้อนี้แม่นบ่ปู่
ก็ให้มือนี้ถ้าตัวบ่ให้มือนี้คือเห็นเดือน
ปู่
ว่าแม่นว่ามันไปใส่วันที่สองไหมปู่
บ่บ่ใช่มือนี้ใช่ให้มันหมดเด้อ จะโจงไว้เด้อ
<laughs>
เอ้ามันนี่ละเกิดขึ้นกับไม่คู่ก็ได้ อู้ ถือว่าพ่อหนีว่าทางไม่คู่ว่า ขันยันว่าพ่อไปเอารถชิปเก็ตน่ะ
ไปเอารถบ่ปู่
อืมตอนบ่าย ไปเนี่ยไปคือจับมาคู่อืมคือเกิดบ่ายไปไม่คู่ไป
ไปเวลาใดล่ะปู่ก็สิพ้อเพิ่น
จับมาคู่จะมาถ่วงบ่ายสามมันกับพ่อหิวคือ
ช่วงบ่ายสามก็สิพ้อเหมือนร้านค้าบ่ปู่
หันไปจะวิ่งแต่มันบ่อยากก็สิตีว่าตำบ่แซ่บ
ครับปู่
อู้ บ่จักจางบ่จักเข้มบ่จักปนนัวตีไว้ข้าไปของเจ้าของกินอิ่มแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้บ่ายสามอยากบ่อยากกูก็ได้กินหิวดิ แซ่บยุ่มแซ่บ
ครับ
ประมาณสามครึ่งยุ่มสามครึ่ง
ครับปู่สาธุสาธุครับ
ไปบอกว่าคู่น้ำแรงถึงมันตรงให้เจ้าพ่อลูกหรือว่าเอาแต่เงินให้คน เรียกกับของกับบ่คือหยังบอก ทิพเจ็ดก็ยังว่าแค่นั้นละ
สาธุสาธุปู่
อ้าวมือโชคมือราบมือโชคมือมัดหนึ่งหนึ่งแล้วก็รวยทุกคน
สาธุสาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ แตงโมสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ช่วงเช้าๆค่ะ มื้อนี้ค่ะ ก่อนจะเดินทางเนาะค่ะ ปู่ค่ะ มาให้คติธรรมสอนใจกับลูกกับหลานค่ะ เป็นจั่งใดเนาะค่ะ เอฟ ซี เฮาค่ะ ไปฟังเสียงปู่ตาแล้วค่ะ มีกำลังแรงใจสู้ต่อเนาะค่ะ ค่ะ แตงโมก็ขออนุญาตเนาะค่ะ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ ให้ เอฟ ซี เฮาได้ติดตามได้รับชมค่ะ ค่ะ ช่วงเช้าๆค่ะ ค่ะ ทางทีมงานก็ดีใจนำ เอฟ ซี คือกันค่ะ ที่ค่ะ ปู่ออกมาให้คติธรรมสอนใจกับลูกกับหลานค่ะ เอฟ ซี ก็คือสิดีใจเนาะค่ะ ที่ได้ฟังเสียงปู่ค่ะ หลังจากค่ะ ปู่ให้คติธรรมค่ะ ช่วงหนึ่งค่ะก็พักไปอีกแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ก็ได้มาให้คติธรรมอีกค่ะ ค่ะ สำหรับค่ะ ค่ะดีใจค่ะ ได้ยินเสียงปู่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แตงโมก็ดีใจเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางที่ปู่ให้มื้อนี้ค่ะ ให้ไปซื้อขนมข้าวต้ม หรือว่าเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ เอฟ ซี เฮาก็เตรียมสมุดปากกาจดไปกับแตงโมเนาะค่ะ ก็จะมีค่ะอยู่หกศูนย์เนาะค่ะ หกศูนย์ค่ะ แต่ว่าปู่ก็ย้ำทะเบียนรถของแอดยิมค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ ปู่ย้ำทะเบียนรถของแอดยิมค่ะ ค่ากับข้าวกับน้ำ แล้วปู่ก็ว่าค่ะ ปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะ ยี่สิบสาม เดี๋ยวเด้อค่ะ แตงโมเขียนไว้ใส่เนาะค่ะ เขียนมือผิดบ่เนาะค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วเนาะค่ะ เขียนไปทางไหนล่ะคะ อ๋อค่ะ วันที่ยี่สิบสี่ค่ะ ปู่พ่อบอกว่าค่ะ แม่ครูค่ะ บ่ได้เบิดเด้อค่ะ ยังเหลือหอพักค่ะ สำหรับหอพักของปู่ค่ะ ปู่ช่วงนี้แม่ครูเฮ็ดหอพักอยู่สิบหกหอ ปู่สิให้แม่ครูเฮ็ดสิบเก้าหอว่าซั่นค่ะ เฮ็ดสิบหกค่ะ ช่วงนี้แม่ครูเฮ็ดไปแล้วสิบหก ปู่สิเฮ็ดให้ออกสิบเก้าว่าซั่นว่า เฮาก็พินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะ ปู่ก็ให้คติธรรมพร้อมทั้งให้โชคให้ลูกให้หลานไปพร้อมเนาะค่ะ สำหรับช่วงนี้แม่ครูเฮาค่ะ อายุอยู่ค่ะจะอยู่ได้เก้าสิบหนึ่งค่ะ คำว่าเก้าสิบหนึ่งบ่แน่ค่ะ อาจจะเป็นค่ะสิบเก้าก็ได้เนาะค่ะ เก้าสิบเอ็ดก็ได้ค่ะ เฮาก็เตรียมสมุดปากกาจดไปนำค่ะ คำบอกคำจาของปู่เนาะค่ะ แล้วก็ปู่บอกว่าค่ะ หมอลำสมจิตค่ะ จะอายุได้เจ็ดสิบปีค่ะ สำหรับหมอลำสมจิตอายุเจ็ดสิบปี แม่ครูเฮาอายุได้เก้าสิบปีค่ะ เก้าสิบปีหนึ่งค่ะ แถมหนึ่งพร้อมนะคะ ปัญหาของปู่เฮาคือเก้าสิบปีหนึ่งว่าซั่นค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะ สำหรับเลขสิบเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ อาจจะถึงเวลาออกก็ได้ค่ะ เพราะว่าปู่ก็ให้มาก็หลายงวดพอสมควรเนาะค่ะ ก็บ่แน่งวดนี้ค่ะ สิบเก้า เก้าสิบเอ็ดค่ะ สำหรับไอ้ไอ้ปู่ให้ทิปเนาะค่ะ หรือว่าเป็นท้ายเงินค่ะ มื้อนี้ค่ะ ปู่บอกว่าให้ใช้มื้อนี้เนาะค่ะ ทิปหรือว่าท้ายเงินก็คือ สองศูนย์เจ็ดห้าสามสี่ สองศูนย์เจ็ดห้าสามสี่ค่ะ เดี๋ยวแตงโมกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับค่ะท้ายเงินหรือว่าเป็นคำเว้าคำจาที่แตงโมจดไปค่ะ เอฟ ซี จะได้แคปหน้าจอเอาไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆทุกผู้ทุกคนค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ